สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Flavor Library ห้องสมุดแห่งความหอมนั่นเองนะครับ และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์ใหม่กับ Flavor Library อร่อยได้ง่ายตามสไตล์คุณนะครับ โดยเราจะใช้ Flavor Library กลิ่น Premium Chocolate ที่ให้กลิ่นหอมช็อกโกแลตชั้นเยี่ยม หรือ Dark Chocolate Profile ผสมกับกลิ่น European Caramel ที่ให้กลิ่นหอมของน้ำตาลและนมที่ผ่านการเคี่ยวจนได้ที่ เติมเต็มความหอมด้วย Cavendish Banana ที่ให้กลิ่นหอมของกล้วยสุกกำลังดี หรือ Just Ripe Banana Profile จึงเกิดเป็นกลิ่น banoffee ที่มีความหอม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองนะครับ และส่วนผสมในวันนี้จะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับส่วนผสมในวันนี้นะครับจะมีไข่ไก่ น้ำตาลไอซิ่ง นมผง น้ำเปล่า แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งเค้ก ผงฟู และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ Flavor Library กลิ่น Premium Chocolate Flavor Library กลิ่น European Caramel และ Flavor Library กลิ่น Cavendish Banana ครับนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะร่อนส่วนผสมแป้งก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับ นมผง และผงฟูครับ จากนั้นทำรูตรงกลางนะครับ ใส่ไข่ลงไป ตามด้วยน้ำเปล่าครับ พอคนส่วนผสมจนเข้ากันแล้วนะครับ ใส่ Flavor Library กลิ่น Cavendish Banana ครับ และ European Caramel ครับ สุดท้าย Premium Chocolate ครับ นำไปพักในตู้เย็นอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงครับ ครับ ต่อมาเราจะมาทอดแพนเค้กกันเลยนะครับ ให้ตั้งกระทะด้วยไฟกลางนะครับ จากนั้นนะครับผมจะแบ่งแป้งส่วนหนึ่งสำหรับวาดลวดลายนะครับ และเมนูของเราในวันนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อืม กลิ่นหอมมากๆเลย อย่าลืมไปลองทำกันดูนะครับ และที่สำคัญสามารถเข้าไปเลือกกลิ่นที่คุณชอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท flavor library dot net Line at flavor library IG flavor library underscore official ครับ นวัตกรรมใหม่ที่เชฟต้องใช้ วางใจ Flavor Library ดีจริงๆพี่การันตีครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Flavor Library นะครับ สำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ